ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ และนิเทศการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนวัดเนินกระปอก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง สถานศึกษานำร่องในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา จังหวัดระยองรุ่นที่สาม โรงเรียนเปลี่ยนแปลงเชิงระบบด้วยนวัตกรรม จิตศึกษา พี บี แอล และ พี แอล ซี บริหารสถานศึกษาโดย นางสาวประภาพรวิทยาคม ผู้อำนวยการโรงเรียน เปิดทำการสอนในระดับชั้น อนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบแปด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวม สิบเก้า คน เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง โรงเรียนวัดเนินกระปอก ได้ดำเนินการตามกรอบการติดตาม ตรวจสอบ และนิเทศการจัดการศึกษา ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง การบริหารงานวิชาการ องค์ประกอบที่หนึ่ง การพัฒนาหลักสูตร มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสาระการเรียนรู้ แปด กลุ่มสาระ หลักสูตรท้องถิ่น เรื่อง เนินกระปอกงอกก้าป่าชุมชน และหลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติม ที่บูรณาการกับกรอบหลักสูตรจังหวัดระยอง และยองมาโค จัดทำโครงสร้างหลักสูตรที่มีความสอดคล้องกับตารางเรียน และสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา และมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับโครงสร้างหลักสูตร และนวัตกรรมการศึกษาของโรงเรียน โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการ การบริหารหลักสูตร และกลุ่มบริหารงานวิชาการของโรงเรียน เพื่อดำเนินการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน องค์ประกอบที่สอง การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา มีการจัดทำมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน ที่ครอบคลุมมาตรฐานตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด ได้มีการกำหนดค่าเป้าหมายแต่ละปีการศึกษาอย่างชัดเจน และประกาศใช้มาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ทั้งระดับปฐมวัย ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการศึกษาพิเศษ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา ดำเนินโครงการ กิจกรรม ตามแผนปฏิบัติการที่มีความสอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และมีการประเมินผล ตรวจสอบโดยคณะกรรมการประกันคุณภาพภายในของโรงเรียน รวมทั้งจัดทำรายงานผลการประเมินของตนเองประจำปี เสนอต่อต้นสังกัด และเผยแพร่สู่สาธารณชน ผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน องค์ประกอบที่ สาม การจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยโรงเรียนวัดเนินกระปอกมีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการโดยใช้ปัญหาเป็นฐาน Problem Based Learning ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมแบบ Active Learning โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีการจัดการเรียนการสอนที่บูรณาการกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรท้องถิ่น เช่น การทำปุ๋ยหมักใบไม้ การปลูกผักสวนครัว การเพาะเลี้ยงเห็ด รวมไปถึงการใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน เช่น ห้องคอมพิวเตอร์ สื่อการเรียนรู้ coding เลโก้เพื่อการศึกษา บ่อปุ๋ยหมัก โรงเลี้ยงเห็ด และแหล่งเรียนรู้ในชุมชน เช่น วัดเนินกระปอก ป่าชุมชนบ้านเนินกระปอกบน ศูนย์การเรียนรู้ด้านพลังงาน เป็นต้น ครูมีการวัดและประเมินผลที่สอดคล้องกับคู่มือการวัดและการประเมินผลของสถานศึกษา จัดทำวิจัยในชั้นเรียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน เช่น การเตรียมความพร้อมและรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติ โดยสอดแทรกเข้าในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาเพิ่มเติม และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการประเมินและนิเทศภายในภาคเรียนละหนึ่งครั้ง และดำเนินกิจกรรม พี แอล ซี สัปดาห์ละหนึ่งครั้งทุกวันพุธ รวมไปถึงการส่งเสริมให้ครูและบุคลากร มีการพัฒนานวัตกรรมทางด้านการจัดการเรียนรู้ เช่น พัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ พัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมสมรรถนะด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ร่วมกับศูนย์วิทยาศาสตร์ศึกษา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ องค์ประกอบที่ สี่ กิจกรรมส่งเสริมงานวิชาการ มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เช่น กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ และกิจกรรมชุมนุม สนับสนุนนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรมทางวิชาการ เช่น การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง โดยนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันจิตรกรรมเทคนิคผสม มิกซ์มีเดีย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และเข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรม เปิดบ้านวิชาการของเครือข่ายสถานศึกษาในพื้นที่ใกล้เคียง มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น การนำนักเรียนไปทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ ณ ศูนย์การเรียนรู้ด้านพลังงาน แหล่งเรียนรู้ป่าชุมชน รวมไปถึงการให้บริการทางวิชาการแก่ชุมชนอีกด้วย ด้านที่ สอง การบริหารงานงบประมาณ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การวางแผนการใช้งบประมาณ โรงเรียนวัดเนินกระปอกมีการจัดทำแผนงบประมาณ ดำเนินการใช้จ่ายตามแผน โดยบุคลากรมีส่วนร่วมในการวางแผน ตรวจสอบ ติดตาม การบริหารงานงบประมาณ องค์ประกอบที่ สอง การจัดทำบัญชีทางการเงิน ถูกต้อง สมบูรณ์ ครบถ้วน มีการจัดทำบัญชีเงินคงเหลือประจำวัน ทะเบียนคุมบัญชีเงินรายได้ของสถานศึกษา บัญชีเงินอุดหนุนสถานศึกษา มีการดำเนินการควบคุมการรับจ่ายเงิน และการเก็บรักษาเงินอย่างถูกต้อง โปร่งใส และตรวจสอบได้ องค์ประกอบที่ สาม การดำเนินงานพัสดุ มีการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุครุภัณฑ์ โดยดำเนินการลงทะเบียนคุมทรัพย์สินอย่างถูกต้อง จัดทำคำสั่งแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และยังมีการแต่งตั้งคณะกรรมการ ดำเนินการตรวจสอบพัสดุประจำปี และรายงานการตรวจสอบพัสดุต่อต้นสังกัด องค์ประกอบที่ สี่ การระดมทรัพยากรเพื่อการจัดการศึกษา โรงเรียนมีการประชุมการวางแผนระดมทุน จัดทำโครงการร่วมกับชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษา เช่น การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน ตัวแทนผู้ปกครอง และผู้ที่มีส่วนร่วมกับโรงเรียน มีการสร้างภาคีเครือข่าย และขอความร่วมมือ ประชาสัมพันธ์ให้กับชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อเป็นแหล่งสนับสนุนในการระดมทุนทรัพยากรทางการศึกษา เช่น ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้า องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เกี่ยวกับการระดมทรัพยากร และให้การยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ที่ให้การสนับสนุน โดยทำหนังสือขอบคุณ และประชาสัมพันธ์ผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน ด้านที่ สาม การบริหารงานบุคคล องค์ประกอบที่ หนึ่ง การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ โรงเรียนมีการจัดทำโครงการที่ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรที่หลากหลาย สอดคล้องตามความจำเป็น เช่น โครงการส่งเสริมศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อพัฒนาครูสู่มืออาชีพ โครงการศึกษาดูงานของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โครงการส่งเสริมการผลิตสื่อและนวัตกรรมทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน มีการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยมีการติดตามประเมินผล และรายงานผลการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ สอง การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล โรงเรียนมีการจัดทำโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุน ให้ความรู้เกี่ยวกับระเบียบ กฎหมาย วินัย จรรยาบรรณในการปฏิบัติงาน ผู้อำนวยการสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา ไม่มีเรื่องร้องเรียน โดยโรงเรียนได้รับผลการประเมินด้านคุณธรรมและความโปร่งใสในระดับผ่านดี และได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นผู้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เช่น รางวัลครูผู้อุทิศตนเพื่อศิษย์ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เนื่องในงานวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า รางวัลครุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท นอกจากนี้ยังมีการบริหารการจัดการแบบมีส่วนร่วม โดยดำเนินการโดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี อย่างต่อเนื่อง ด้านที่ สี่ การบริหารงานทั่วไป องค์ประกอบที่ หนึ่ง การจัดทำระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ โรงเรียนมีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ โดยมีการใช้ระบบข้อมูลของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับระบบฐานข้อมูลของเขตพื้นที่การศึกษา เชื่อมโยงกับสถานศึกษาอื่น เขตพื้นที่การศึกษา และส่วนกลาง เช่น ระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ดี เอ็ม ซี ระบบข้อมูลสินทรัพย์ สพท ระบบประเมินวิทยาฐานะดิจิทัล ดี พี เอ ระบบบริหารงานทรัพยากรบุคคล เอช อาร์ เอ็ม เอส ระบบบัญชีรายจ่ายด้านการศึกษาแห่งชาติ เอ็น อี เอ โรงเรียนมีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศเพื่อการบริหาร การบริการ และการประชาสัมพันธ์ เช่น เพจ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน ประชาสัมพันธ์ผ่านไลน์กลุ่มผู้ปกครองของนักเรียน มีการดำเนินการประเมินและการประสานงาน ระบบเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ พร้อมทั้งมีการปรับปรุงและพัฒนาให้เป็นปัจจุบัน องค์ประกอบที่ สอง งานเทคโนโลยีทางการศึกษา โรงเรียนมีการวางแผนกำหนดนโยบาย แนวทางการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษามาใช้ในการบริหาร พัฒนาครูในการใช้สื่อและเทคโนโลยี ระดมจัดหาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนจากทั้งทางภาครัฐและเอกชน ดำเนินการอบรมพัฒนาบุคลากร ให้มีทักษะในการผลิตและการใช้สื่อเทคโนโลยีทางการศึกษา เช่น อบรมการสร้าง Google Site โครงการพัฒนาและผลิตสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีการดำเนินการติดตามประเมินผลการใช้สื่อและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา มีการเผยแพร่ ปรับปรุง และพัฒนาอย่างสม่ำเสมอ องค์ประกอบที่ สาม การดูแลอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม โรงเรียนมีการกำหนดแนวทาง วางแผนการบริหารการจัดการอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมของโรงเรียน มีการจัดทำแผนผังบริเวณโรงเรียน และการดำเนินการดูแลพัฒนาเกี่ยวกับอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมให้อยู่ในสภาพที่มั่นคงปลอดภัย ผู้เรียนสามารถใช้ประโยชน์จากแหล่งเรียนรู้ มีการดำเนินการโครงการสุขาดีมีความสุข ตามหลัก ห้า ส โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียน และยังได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐและภาคเอกชน ในการปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียน เช่น การซ่อมแซมสนามเด็กเล่น การซ่อมแซมสุขา ตามโครงการสุขาดีมีความสุข เป็นต้น มีการดำเนินการติดตามและตรวจสอบเกี่ยวกับการใช้อาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมของโรงเรียน เพื่อให้เกิดความคุ้มค่า และเอื้อประโยชน์ต่อการเรียนรู้ ดำเนินการสำรวจความพึงพอใจของผู้ที่เกี่ยวข้องในการใช้สถานที่ต่างๆ จัดทำสรุปประเมินผล และรายงานการใช้อาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมของโรงเรียน องค์ประกอบที่ สี่ การจัดบรรยากาศในอาคารเรียน โรงเรียนมีการตกแต่งอาคารสถานที่ที่สวยงามและเป็นระเบียบ ประตูหน้าต่างอยู่ในสภาพดี มีแสงสว่างเพียงพอ รวมทั้งมีการตรวจสอบระบบไฟฟ้าอยู่เสมอ และสามารถใช้การได้ดี นอกจากนี้ยังมีการดูแลอาคารให้อยู่ในสภาพที่สะอาดสวยงาม มีป้ายบอกชื่ออาคารและห้องเรียนต่างๆ มีการจัดนิทรรศการให้ความรู้ และตกแต่งสถานที่ต่างๆด้วยผลงานนักเรียน เพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจในชิ้นงานร่วมกัน องค์ประกอบที่ ห้า การจัดห้องเรียน ห้องพิเศษ มีการจัดทำป้ายสัญลักษณ์ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ระเบียบข้อบังคับ แนวปฏิบัติในการใช้ห้องเรียนต่างๆ มีตารางเรียน ตารางการใช้ห้องเรียนและห้องพิเศษ แต่ละชั้นเรียนมีการจัดทำป้ายนิเทศเพื่อการเรียนรู้ มีเครื่องอำนวยความสะดวกตามความจำเป็น เช่น พัดลม คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ และสื่อต่างๆ มีการประเมินความพึงพอใจในการจัดการห้องเรียน ห้องพิเศษ และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ หก งานป้องกันแก้ไขปัญหาสารเสพติด โรงเรียนวัดเนินกระปอก มีการกำหนดแนวทางในการจัดกิจกรรม เพื่อป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด กำหนดระเบียบแนวปฏิบัติ จัดกิจกรรมในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกำหนดบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบ ดำเนินการจัดกิจกรรมอย่างรอบด้าน การนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลงานป้องกันยาเสพติด เพื่อนำไปปรับปรุงในการพัฒนาคุณภาพนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีเครือข่ายความร่วมมือในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เช่น สถานีตำรวจภูธรบ้านฉาง โรงพยาบาลบ้านฉาง เทศบาลเมืองบ้านฉาง เข้ามาให้การสนับสนุนในการให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสารเสพติด องค์ประกอบที่ เจ็ด งานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนมีการจัดทำแผนงาน โครงการ กิจกรรม ในการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ดำเนินการตามแผนงาน มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพของนักเรียน ตรงตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่กำหนดไว้ มีการรายงานผลการดำเนินงานอย่างชัดเจนรอบด้าน มีการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผล เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอยู่เสมอ มีนวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยมีนวัตกรรม เอ็น เค พี Model ในการบริหารและการจัดการการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน องค์ประกอบที่ แปด การส่งเสริมพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนมีแผนงาน โครงการ และกิจกรรมในการส่งเสริมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม โดยมีการดำเนินการด้วยการมีส่วนร่วมอย่างหลากหลาย เช่น กิจกรรมค่ายยุวชนคนคุณธรรม กิจกรรมจัดทำคุณธรรมอัตลักษณ์ห้องเรียน มีการนำนวัตกรรมจิตศึกษามาใช้ ในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน นิเทศ กำกับ ติดตาม ประมวลผลการส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรมในโรงเรียน และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอยู่เสมอ ซึ่งส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนวัดเนินกระปอก มีพฤติกรรมที่ดีทั้งทางด้านคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนวัดเนินกระปอกได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับ สาม ดาว โดยมีนวัตกรรม จิตศึกษาสร้างคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่นวัตกรรม พี บี แอล ครูและบุคลากรทางการศึกษายังได้รับรางวัล และมีนวัตกรรมด้านการส่งเสริมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมอีกด้วย องค์ประกอบที่ เก้า งานส่งเสริมสุขภาพอนามัยพัฒนาคุณภาพนักเรียน โรงเรียนมีแผนงาน โครงการ และกิจกรรม ในการส่งเสริมงานสุขภาพอนามัย มีการดำเนินการตามโครงการ และมีส่วนร่วมอย่างหลากหลาย เป็นประจำและต่อเนื่อง ทั้งนี้ยังได้รับการสนับสนุนในการดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพอนามัย จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น โรงพยาบาลบ้านฉาง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล เป็นต้น และมีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผล และนำไปปรับปรุงพัฒนาคุณภาพนักเรียนอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ สิบ งานสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน และภาคีเครือข่ายทางการศึกษา โรงเรียนมีการส่งเสริมสนับสนุนการสร้างความสัมพันธ์ โรงเรียนกับชุมชนและภาคีเครือข่าย มีแผนโครงการ กิจกรรม ในการสร้างความสัมพันธ์ มีการดำเนินการแบบมีส่วนร่วมกับหน่วยงาน ชุมชน ภาคีเครือข่ายทางการศึกษา และผู้มีส่วนร่วมในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน นอกจากนี้ยังมีการประเมินผลการดำเนินงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนา พร้อมทั้งยังมีการให้บริการแก่ชุมชน เช่น การให้บริการสถานที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง การให้บริการสถานที่ในการประชุมของชุมชน ด้านที่ ห้า การนำนโยบายลงสู่การปฏิบัติ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นสพท โรงเรียนมีกิจกรรมที่ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ มีการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และดำเนินการตามระบอบประชาธิปไตยในโรงเรียน ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้หน่วยบูรณาการ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย ประวัติศาสตร์ระยอง การเลือกตั้งสภานักเรียน โรงเรียนมีการปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย และปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังมีการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการโดยใช้ปัญหาเป็นฐาน พี บี แอล Problem Based Learning ในการพัฒนาผู้เรียน มีการส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ชุมนุม และกิจกรรมแนะแนว พัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ มีการสนับสนุนสื่อและปรับปรุงห้องเรียนให้เอื้อต่อเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ รวมทั้งจัดทำแผนพัฒนาผู้เรียนรายบุคคล ไอ อี พี โรงเรียนมีกิจกรรมที่ส่งเสริมด้านการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศสำหรับผู้ที่มีความสามารถพิเศษ เช่น โครงการส่งเสริมสุนทรียภาพทางด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา โครงการกิจกรรมวิชาการ กิจกรรมส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ โรงเรียนมีโครงการและกิจกรรมที่เสริมสร้างความปลอดภัยของนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาและสถานศึกษา กิจกรรมที่เพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา เช่น โครงการเกณฑ์เด็กเข้าเรียน และรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน กิจกรรมการจัดทำสำมะโนประชากรวัยเรียน เพื่อแก้ปัญหาเด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน ตามนโยบาย Thailand Zero Dropout มีการส่งเสริมเด็กด้อยโอกาสให้เข้าถึงการศึกษา ผ่านโครงการพัฒนาระบบช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน ส่งเสริมการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ความสามารถ และมีทักษะที่ทันสมัย รวมไปถึงการลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาระบบบริหารการจัดการให้มีประสิทธิภาพ โปร่งใส และสามารถตรวจสอบได้ องค์ประกอบที่ สอง การดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง อันได้แก่ รวมพลังยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างมีความสุข ซึ่งขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม โดยใช้ เอ็น เค พี Model ดังนี้ โรงเรียนวัดเนินกระปอก พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ได้มาตรฐาน ดำเนินงานดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีระบบและมีประสิทธิภาพ โดยมีกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คัดกรองนักเรียนเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหา เพิ่มโอกาสทางการศึกษา ติดตามนักเรียนตามโครงการพาน้องกลับมาเรียน พาการเรียนไปให้น้อง Zero Dropout โดยในระบบมีข้อมูลนักเรียนตกหล่นจำนวน สามสิบสาม คน ติดตามแหล่งที่อยู่ได้ครบทั้ง สามสิบสาม คน ด้านยกระดับคุณภาพผู้เรียน ให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน และบรรลุขีดความสามารถเต็มตามศักยภาพ โดยยกระดับคุณภาพผู้เรียน ตาม School Concept จิตศึกษาสร้างคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่นวัตกรรม พี บี แอล โดยใช้นวัตกรรมการบริหาร เอ็น เค พี Model และนวัตกรรมการเรียนรู้ จิตศึกษา พี บี แอล Problem Based Learning และ พี แอล ซี ยกระดับคุณภาพผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี อย่างมีระบบ ยกระดับคุณภาพระบบการบริหารจัดการการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ โดยบริหารสถานศึกษาตามขอบเขต และภาระหน้าที่ในงาน สี่ ด้าน ได้แก่ ด้านวิชาการ ด้านบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ และด้านบริหารทั่วไป รวมถึงงานตามนโยบาย จุดเน้นสำคัญของต้นสังกัด โดยได้รับประสานความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา ให้บรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล โรงเรียนวัดเนินกระปอกมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการจัดการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์พร้อมทั้งปัญญาภายใน โดยผ่านกระบวนการนวัตกรรมจิตศึกษา และปัญญาภายนอก โดยผ่านการจัดการเรียนรู้หน่วยบูรณาการ พี บี แอล Problem Based Learning และกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รวมถึงใช้กระบวนการ พี แอล ซี พัฒนาครูในการใช้นวัตกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง รวมถึงมีการบริหารจัดการสถานศึกษาด้วยรูปแบบการบริหารสถานศึกษา เอ็น เค พี โมเดล เพื่อพัฒนาระบบการจัดการศึกษาและคุณภาพผู้เรียน คุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา คุณภาพสถานศึกษาอย่างยั่งยืน